ครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง พอเพียงเลี้ยงตัวได้กับตลาดนัด
หนองขามอำเภอคอนสวรรค์ครับผม
บ้านหนองขามอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิเนาะพ่อบุญถึงเนาะ
ครับ ครับครับ
ตรงกับเช้าวัน จันทร์เนาะวันจันทร์ที่
วันจันทร์ที่ 29ครับผม
29 กรกฎาคม 2567พ่อบุญถึงสวัสดีครับผมพ่อบุญถึงมาสองตัวเนาะเนี่ย
67 ครับผมสวัสดีครับ ครับผมมาสองตัวครับ
ขายไปแล้วเนาะ
ขายไปแล้วครับผม
เดี๋ยวตัวนั้นเดี๋ยว
เหลือตัวสาวตัวเดียวครับ10,000 กว่าบาทครับผม
ตัวสาวนี่ตัวใหญ่เนาะพ่อบุญถึงเนาะเอา
ครับตัวใหญ่ครับเนี่ย
อ๋อเบิ่งเนื้อหนังดู
เจ้าเนื้อเจ้าหนังครับเลี้ยงง่าย
นะ ห้องเท่าไหร่นี่พ่อ
ราคาผมเปิดไป17,500ครับผมต่อได้ต่อรองกันได้
17,500 เนาะตัวใดต้องได้อีกเนาะเอาครับนี่ตัวบักใหญ่ของเราอยู่นะครับพี่น้อง
ครับผมได้ครับ ครับ เชื่องครับคุณเชื่องความ
เป็นว่าแม่สาว สาวเนื้อหนังดีเนาะ
ครับผมเนื้อหนังดีครับผม
ครับครับเอา พ่อถึงจะบอกเบอร์ว่าเขาจะขายอยู่นี่
ครับบอกอยู่ครับบอกอยู่ครับ
เอาออกมาคือเก่าแล้วครับเอาพ่อ ครับผม ครับผม
063-780-2841ครับผม
ครับขอบคุณถึงครับขอบคุณครับขอได้ขายนะครับเด้อ
ครับผม ครับผมขอบคุณหลายครับผม
เดี๋ยวตัวนี้เราขายไปแล้วครับเนี่ยผู้น้อยเนี่ยขายไปแล้ว
ตัวน้อยขายไปแล้วครับเหลือแต่ตัวแม่ครับ
เนี่ย งัวเราตัวละตัววัดอ้วนฉ่ำดีขนาด
ครับอ้วนงาม เนี่ย10,000 กว่าบาท
ตัวนี้ก็10,000 กว่าบาทครับเนี่ยต่อรองได้อีกเขาโทรหาเรานะครับเด้อครับเอาพอกันถึงครับขอบคุณครับ
ครับต่อรองกันได้ครับผม ขึ้นเมื่อวานเนี่ยเอาไปกับอีก20 มื้อทับได้เลยครับเนี่ยขึ้น
ขึ้นรอบนึงแล้วเตี้ย
นี่ของมันก็มาขึ้นมันนะง่วง
เอา
มันอยู่นะผมขึ้นนู้นเนี่ยมาอยู่ใกล้บักปูน้อยเนี่ยขึ้นน้ำเลียนดากอยู่น่ะ
ว่ามันได้กินกันเนาะ
ครับได้กินตัวผู้ขึ้นเลยขึ้นไต้ตัวผู้เลยนั่น
นี่ครับมาเบิ้งของหอยนี้
เด้น้ำเปียกเย็นมัน
หอยนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขึ้นตอนแรกๆนี่
ได้มาจากนางแล้ววันเนี่ย
วันนี้
สี่นางเดีย
สี่นางกับหนึ่งชาย
ไหนล่ะ
เป็นไหหมื่นห้า
มีทั้งหมดสามอยู่ข้างล่างสองค่ะ
อันนี้ลายเท่าไหร่ตัวเนี้ยตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้เปิดไว้6,500
6,500คือ
16,500
16,500เนาะโอ้เนื้อหนังดีเนาะ
ราคาคุยได้อีกอยู่ค่ะ
ราคาห้องเนาะต่อรองได้อีกเนาะหอยนี้เนาะ
ค่ะ
เอาหอยนี้บอกเบอร์พี่เนี่ยเอา
086
086
160
160
8610ค่ะ
8610ไปที่นี่ไปเบิ้งข้างหน้าทางพูนมูในรถ
ตัวนั้นตัวนี้ นะกินหยัง
อยากอยู่พูดเดียว
จ้า
เอาเบิ้งในรถนี่ก่อน ในรถนี่เดี๋ยวนี่ลายเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้ไล่ละหมื่นน้อยๆ
หมื่นน้อยๆ อันนี้ไหมนี่ไหม
ว่าผูเปิดไว้15,000
หมื่นอะไรนะ
15,000
10,500ผู้สีแดงนี่ตัวนี้เดี๋ยวตัวแม่นี่
บามันหัวโลนเปิดไว้2,000 12,000
12,000
จ้ะ ไล่นั่นเปิดไว้13,000จ้ะ
ตัวคุณเด้ 13,000เนาะ
ราคาคุยได้อีกค่ะ
เป็นราคารองเนาะหอยนี้เนาะ
จ้ะ
ครับนี่ก็ตัวเป็นตัวดีของเราอยู่ครับเนี่ย
บ่มีตำหนิจ้า
เป็นตัวดีเนื้อหนังดีพร้อมตัวนี้13,000เนาะ
จ้าราคาคุยได้อีกค่ะ
ราคาต่อรองราคาห้องวะราคาวะมีบ่องออฟมีบ่องต่อบ่องเอาอยู่เนาะหอยนี้เนาะ
จ้า
เนื้อหนังดีครับ อันไหนห้อยนี้
เป็นเบียร์หมาหมามันตาย
โอ้แข้งขาใหญ่ได้ตัวนี้ครับห้องไว้ 13,000เนี่ย
เป็นบามันจ้า
เป็นบามันตัวนี้ห้องไว้12,000มาที่เนี่ย
จ้าตัวกลางหัวโล้นบามัน
12,000สีแดง
หัวโล้น ราคาคุยได้ค่ะ
ราคาต่อรองในห้อยนี้เนาะ
จ้า
เอาห้อยนี้ขอบคุณครับขอให้ได้ขายนะครับ
ตัวนี้ ห้องไว้3,500
ตัวนี้ก็แม่นเดียว
จ้า
ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย
3,500 13,500
ตัวนี้ก็13,500เนาะ ตัวนี้ก็13,500ครับอีกตัวหนึ่งของเราครับ ครับ
14,500จ้ะ
พ่อกับห้อยผึ่งเชาเล่เชาเล่แม่เดีย
ไอ้ตัวนี้9,500จ้ะ
ตัวนี้เชาเล่9,500เนาะตัวเมีย ตัวนั้นเดียตัวนั้นเดีย
14,500จ้ะ
14,500ห้อยผึ่งเนาะ เดี๋ยวมาใกล้ๆเด้อ14,500
แยกลูกเพิ่นบ่ให้
เป็นงอแม่จามเดียห้อย ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ตัวใดจ้ะ แม่สาวจ้ะ
โอ้แม่สาวโอ้แม่สาว14,500ตัวนี้มีลูกกันตัวเนี่ย ตัวนี้เชาเล่เนี่ย
บ่จ้ะงัวน้อยจ้ะ ตัวนี้แยกลูกจ้ะ
ตัวนี้เป็นแม่แยกลูก
แม่นแยกเมื่อวานนี่แหละเพิ่นบ่ให้ลูกมา
โอ้ย ตัวนี้เปิดตัวไหนเนี่ย
ตัวนี้18,500จ้ะ
18,500เนาะแยกลูกใหม่ๆเนาะเอาในห้อยบอกเบอร์ไหนมีเบอร์บ่
จ้ะ
ครับ
093-767-0020จ้ะ
ครับ0937670020เนาะห้อยผึ่งครับผมขอบคุณครับห้อยผึ่งเขาได้ขายครับ
จ้ะ
เดี๋ยวเช่าเล่ครับเราห้องไว้ตำมือได้ไหมบ่ห้อย
แม่นจ้ะ9,500
ไปเลี้ยงไปคุณได้อีกได้เนาะนี่เนาะเชาเล่สายนี่กำลังฮิตได้เลยเนี่ย
จ้ะ
ครับอันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศไปนำนะพี่น้องเด้อ เบิ่งบรรยากาศไปก่อน เอา คุณพ่อห้อยครับสวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วสวัสดีครับผม ได้มาจากโคมมือนี่พ่อ
ในมาคมหนึ่งครับ
คม
ผมหนึ่งจ้า
นี่เดียว แม่ลูกดิพ่อ
ครับแม่ลูกครับ
เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่เนาะ
ครับลูกตัวแม่ครับผม
ลูกเล็กตัวที่เท่าไหร่เงี้ย
ลูกสองครับ
ลูกตัวที่สองแม่เขาทับยัง
ยังครับผม
ตัวละเท่าไหร่พ่อตัวเนี้ย
คู่นี้17 27ครับ
27,000เนาะพ่อเนาะ
ครับโอเคครับ
มาตัวเดียวนี่บ่
ครับ
เอาคุณพ่อบอกเบอร์นะ
082
082 061
061 1797
1797คุณพ่
ครับพ่อวิทยชัย
อวีชัยท่านทางแนวเนาะ
นะครับช่างแนวครับ
ครับผมขอบคุณครับพ่อครับเดี๋ยวถ่ายรายละเอียดเนาะตัวพูดที่ของไผ่งามๆหนึ่ง
ครับ ตัวผู้ของ ลูกสาว
ของคนสวยนี่แหละค่ะ
ของคนสวย
ในห้อยคนสวยมาอีกแล้วสวัสดีครับในห้อยเอ๊ะวันนั้นคือแต่งตัวสวยๆผู้ละวันแต่งงามๆก็ขึ้นหน้าฟีดเลย
มันนี่ตูนสวยค่ะบ่มีเวลาแต่งตัว
โอ้ได้ท้าหน้าตี
จ้า
ได้เอางัวสวยมาคือกันเนาะ จักบาทตัวนี้น่ะ
ตัวนั้น26ค่ะตัวนี้17
งามๆตัว26,000เนาะลูกตัวไหนน่ะในห้อย
จ้า บ่หูจักเด้อค่ะบัดนี้
แต่สีมันงามเนาะ
จ้า
ตัวนี้เดี๋ยวเนี่ยตัวนี้17 17,000เอาในห้อยบอกเบอร์แน่
จ้า17 จ้า086 233
086 233
9373
9373ในห้อย
จ้าใช่จ้า
ชัยเนาะในห้อยชัยเราเว้าม้วนม้วนเด้อในห้อยเด้ออัน
จ้า <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมครับเราเว้าม้วนครับหน้าตาเราก็ตาหักงอเราก็งามเนาะนี่เราก็ยิ้มม้วนพร้อมด้วยนี่ครับ <laughs> นี่ครับ
จ้า
นี่เนาะกันเว่ากันจาเพราะว่าม้วนก็เป็นตาฟังเนาะ
แต่มันเป็นแม่ลูกกันล่ะค่ะแต่ว่าเขาก็ขายแยกไป
ในห้อยเนาะ อะไรนั่นสิโอ้เป็นแม่ลูก
เนี่ยมันเป็นแม่กับลูกกันค่ะ แม่
โอ้จะถ่ายมาใกล้ๆก่อน เนี่ยตัวนี้
คุณกับลูกซ้ายหลาบักหลาหูยาวคุณค่ะมันกินหญ้าอยู่กินหญ้าดีดีงอหูยาวอย่างมัน
ตัวนี้ปาด มันแดงเบิดตัวเนี่ยแขวมันแดงฮอตแขวพุ่นเลยนี่แหม
จ้า แม่นค่ะ
<laughs> นี่ลูกนี่แม่เขาตัวนี้เนาะ
จ้าแม่นแม่นค่ะ
โอ้เนาะให้ลูกงามเนาะแม่ตัวนี้เนาะเอานางห้อยขอบคุณครับเด้อ
จ้า ว่าลูกแรกค่ะ
เนาะลูกดีดีครับครับ
สงสัยแม่สิท้องกับบ่จักซะเลยบุบ่ค่อยอยากให้ลูกกินนม
โอ้ลูกวันนี้กินนมจุดดีเนี่ยเป็นสาวแล้วนี่เนี่ย
สิต้องได้ตรวจ จ้าแม่บ่ให้กินนะคะแม่ถีบไว้แล้ว
โอ้สมพอลูกก็ตัวใหญ่เนาะเลี้ยงลูกดีเนาะบ่ได้เนาะ
จ้าแม่ถีบแล้ววนกินอยู่แต่ว่าแม่ถีบบ่อยากให้กิน
ครับครับ
น่ะนมไข่เนี่ยบ่ทันได้ให้ลูกกินค่ะเนี่ยถีบไว้
ตัวนี้ก็พอซื้ออยู่เนาะห้องไว้14,000ว่าติ
ห้องไป17,000ค่ะ
17,000
จ้ากับต่อรองได้
ตัวรองได้อีกอยู่เนี่ยเนาะ
จ้า ห้องแบบเจ็ดต่อล่ะค่ะ
ให้ลูกงามเว้ย เอาครับเนี่ยครับเด้อของห้อยชัยครับผมขอบคุณครับผมห้อยชัย
จ้าจ้า
อันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศครับอันนี้ของผู้ใดเนาะนี่เนาะ เพิ่นขายแล้วโอ้เพิ่นขายแล้วเพิ่นขายแล้วแต่ไหนบู้นี่เนาะ งามงามเสีย
ว่าอยากได้ข้าวเสร็จแล้วพอ
ขายแล้วไปแล้วครับ อันนี้เดี๋ยวขายยังหนึ่ง ของได้ห้อยบ่ฮะ บ่รู้ขายแล้วคือกันเดีย โอ้หมานตัวมือนี่เนาะมีตัวขายแล้วเว้ย เฮีย ห่วยห่วย คือตรงวางท่านอ่ะบัดนี้ผู้จักกันดี เอาถ่ายให้เบิ่งครับผม เดี๋ยวครับเนี่ยมาอยู่กับ ง้อหูครับงามๆเนาะ ของหอยาเนาะครับหอยาสวัสดีครับผมครับพ่อกันอยู่ตลาดนัดบ้านหนองขามเนาะหอยาเนาะ เอามาชมตัวนี้งามๆเนี่ยเบิ่งดูว่า โอ้งามมีบางติเป็นลูกตัวไหนนี่ห้อย
ลูกเจ้ารักครับ
เป็นลูกเจ้ารักเนาะจากเดือนจากปีแล้วเนี่ยเหรอ
หัวมัน2 ปีกว่าครับ
2 ปีกว่าพร้อมทับด้วยเนี่ย
ครับพร้อมทับแล้ว
ขึ้นจากเทียนยังเหรอ
บ่ทันขึ้นครับ
ครับเปิดเท่าไหร่เอาเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้39,000ครับ
39,000เนาะสายหูสวยๆเนาะใบมีใบนะว่าของเจ้ารักอ่ะ
บ่มีครับหาบ่เห็น
แต่เจ้าของเพิ่นบอกว่าเจ้ารักเนาะ
ครับลูกหัวอยู่กับบ้านหนองมะขาวแล้วเนี่ยหัวตัวเนี่ยเกิดอยู่นี่
เอาบอก เอาบอกเบอร์ให้นะ
087
087
962
962
6548ครับ
6548หอยยาเนาะหอยยาบ้านหนองบัวขาวครับเอาถ่ายรายละเอียดครับ
ครับหอยยาบ้านหนองมะขาวครับผม หัวเกิดอยู่หนองมะขาวแล้วรถอ่ะ
มีเต้ามีเหล่ามันอยู่เนาะ
ครับมีอยู่
มีเข้ามันอยู่มีเหล่ามันอยู่ต้นก่อมี39,000ครับ
น้ำตาเขาอย่างปุกซะเนาะ น้ำตาขาดปุกซะเนาะ
สายหูสายหู
งามเลยสิ
งามงามสูงสูงสูงหลายเลยนี่เนาะ150ไปแล้วครับความสูงเขาอะ เนาะ50บวกไปแล้วเนาะห้อยเนาะ เนี่ยครับงอเป็นงอแม่สาวเด้อพี่น้องเด้อเอาผู้ใดสนใจก็โทรหาเราครับห้อยยาครับผม
จ้าบาทจ้า
นี่มาถามแล้วห้อยมาถามแล้วนี่ ห้อยยามาถามแล้วนี่ถามมึงดู เพื่อมักงอหูด้วยนี่อันนี้ห้อยใช้เนี่ย
เกิดที่หนองมะขาวแล้วเนี่ย
เนี่ยครับมาเบิ้งแล้ว น้องห้อยผู้งามเรามาเบิ้งว่าผู้โก้
ย้อนสามมาพอได้ติพ่อ
เนี่ยครับเบิ้งการต่อรองกันนะครับพี่น้อง ครับมาห้อยแหล่ห้อยแหล่สวัสดีครับผม พ่อกับยุทธนัทบ้านหนองขามเนาะได้มาหนึ่งแม่มานท้องกับ
3 เดือนครับ
แม่สาวดิ
ครับสาวท้องแรก
สาวท้องแรกตัวนี้ว่าสาวท้องแรกอ่ะ ท้องกับตัวใดเนี่ยน้องห้อย
พอคุ้มฝูงครับ
พ่อคุมฝูงท้องใจเอือนก็
3 เดือนครับ
ได้ประกันบ่นี่เหรอ
ประกันครับประกัน
ขายราคาท้องประกันพร้อมเนาะ เอาครับเนี่ย ในห้อยแหล่เราบอก ขายราคาประกันท้องเลยตรวจได้พร้อมเนาะให้อยากตรวจเนาะ เอาเปิดราคาเปิดห้อยแหล่
ผมเปิดไว้19ครับ
10,000 เอ้ย19,000เนาะครับผมต่อรองได้อีกเนาะตัวนี้เนาะสูง เท่าไหร่เหรอห้อยแหล่เหรอ
อันนี้ครับ
สูงเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ตัวแม่สาวเนี่ย
130บวกเลยครับ
เนาะ30บวกเนาะแปะ35บวกเนาะนี่เนาะห้อยเนาะ
อีนี่ได้3 เดือน
งามนะครับนี่
อีนี่3 เดือน
ครับหางลามดีครับหางลามดี
ท้ายดี ตัวนี้เด้นี่ตัวอ้วนๆนี่เด้นี่
ตัวนั้น ยังบ่ทับครับ
เป็นแม่สาว
ครับ
เพื่อเท่าไหร่นี่ตัวนี้
ตัวนั้นเปิดไว้18ครับ
เปิดไว้18,000อันนี้หมื่นเท่าไหร่ก็
19,000
19,000ไม่ ใกล้เคียงกันอยู่ได้แต่ตัวนี้มันทรงดีเลยเนาะตัว19,000เนาะ
มาน้ำกันนะครับ
เอาครับเนี่ยงอเราก็มีตัวพอเบิ้งพอฟังอยู่พี่น้องเด้อเนี่ยอยากได้สู้หาเราครับไปส่งได้เนาะห้อยแหล่เนาะ ต่อรองราคากันเอา ครับต่อรองกันเอา นี่ครับ ถ่ายไว้เบิ้งของห้อยแหล่พี่น้องเด้อ อันนี้อย่างนอนอยู่เนี่ยอันนี้ของห้อยแหล่กันดิเนี่ย <laughs> กูว่าไปขายหัวเราหามหน่อย นอนมาขายหัวกับพ่อมึงเนี่ย ครับนี่ก็เป็นแค่บรรยากาศเดี๋ยวเบิ้งพี่น้องเด้อวันนี้งัวควายเขาหลายพี่น้อง
แล้วเดี๋ยวผมเจ้าไปหนีก่อน
งัวควายเขาหลาย
มันมาดังฉี่ก็ตอดใครเว้ย ก็ไปฉีดอีกละเจ้าที่ให้ค่าเข็มเนาะ เดี๋ยว
งัวควายเขาหลายพี่น้องวันนี้ พี่น้องก็เขามาหาซื้อหาละ งัวหาควายกันหลายพี่น้องเด้อชมบรรยากาศไปน้ำพี่น้อง อันนี้แม่ลูกลูกเล่ตัวเนี่ย ไทเล่ตัวเนี่ย เรื่องไทเล่ของผู้ใดทางพ่อไทเล่เนี่ย ของผู้ใดเนาะไทเล่เนี่ยงามๆนี่เนาะ บ่เห็นเจ้าของเพิ่นเนาะ ผู้นั้นควายตัวไปนึกว่าตัวงัวชาวเล่บ่แม่นตัวควายดอน
แม่ลูกกันวะ
ว่า มันพันเดียวกันบ่นี่ฮะ
ไม่เห็นที่แรกว่ามัน
อันนี้เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเนี่ยเบิ่งมันเบิ่งงัวหรือเบิ่งควายนี่ครับ <laughs> เอ้ยนี่ก็สีเดียวกัน
ตัวงามนี่ก็ดอนน้อยอยู่เลย
มันสีเดียวกันกับงัวเนี่ยครับเนี่ยเบิ่ง ลูกฝรั่งด้วยเนี่ย เนี่ยครับพี่น้องว่าเป็นชาโลเล่บ่แม่นด้วยเนี่ยพี่น้องเด้อ มันเป็นควายเด้อพี่น้องเนี่ย บ่แม่นมันบ่เป็นงัวเด้อครับพี่น้องไทยเบิ่งเนี่ย สายฝรั่งจ๋าเลยเนี่ยดาวดอนแท้ๆเลยครับพี่น้องเบิ่ง ครับมาอยู่กับพ่อบุ้งพ่อบุ้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อบุ้งใส่เสื้อสีชมพูเลยวันนี้
ครับครับ
พุกได้อย่างมา
ชื่ออะไรพ่อตา ฮะ
เอาเบิ้งขาย
เนี่ยครับขายชื่ออะไรเนี่ย
เอาไม่ห้อยใช้เบิ้งแม่ เอาพ่อบุ้งว่าดู
ว่าจะบาทละพ่อ
เนี่ยห้อง8,500
โอ้บ่ถึงหมื่น
ให้จักบาท
สายหูโอ้งามเนาะเอา เบิ้งห้อยมันจะวางได้บ่ตัวนี้
มาจากบาทมาจากบาท
มาว่าดอกพ่อ
อ่า
แต่มักอยู่ทางท่านในว่า
อ่า
อยู่แต่พันวา
เอา ท่านในว่าท่านในว่า
อ่ามาบักราคา
มักตัวอยู่
อัน3,000ก็ดีว่า
คือน่ารักแท้
เนี่ย
อันผมว่ามันเป็นพี่อันลูกเดียวกันในเด้นั่นน่ะสามตัวนั่นน่ะ <laughs> มันก็แท้เอาไม่เป็นควาย อันนี้เผื่อแสดงให้อันพ่อเนี่ย
ครับ
เผื่อว่าใจก็
เปิดไว้8,500
8,500เนาะเป็นง้อผูเนาะโอ้งามงามเนาะนี่เนาะ
ครับ ครับ
เอาพ่อบอกเผื่อเนี่ย ผู้ใดอยากได้ไปเก็บไว้เนาะเอาไปเลี้ยง
ครับเป็นเรื่อง
เอาไปป้อนเข่าให้เราอ้วนๆเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เนี่ยเอาไว้ในรีสอร์ทเนาะ
081
081
025
025
1400
1400สายงามเนาะเอาไว้เถอะเบิ้งเนาะเอาไว้แต่ให้รูปเนาะพ่อเนาะเอาครับถ้าเลี้ยงอ้วนขึ้นนี่แม่นตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ครับครับครับ ครับ
งามหูยาว ครับเอาพ่อขอได้ขายนะครับเด้อ
ครับครับ
ไม่ตัวพ่อมือเนี่ย
จะได้ตัวเดียวนี่ละ
ครับเอามีเต้าหู
มีแต่หูมีแต่หู
ร้อน <laughs> ครับโอ้งามสมัยก่อนเนี่ยว่าแม่นเขาแล้วเนี่ย ครับวันนี้มาอยู่กับพ่อของพ่อคุณพ่อครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
คุณพ่อได้มาจาก โคมเนาะ
เอามาสองโค้งกับตัวหนึ่งครับ
สองโคมกับอีกตัวหนึ่งโคมขาวลูกแดงนี่เท่าใดเนี่ย
เปิดไป20,000นะครับตัวนี้
โอ้20,000ถ้วนลูกตัวแม่เนาะ
ครับ
ครับอันนี้เดี๋ยวลูกแดงนี่เดี๋ยว
27,000ครับ
อันนี้27,000เป็นลูกแดงคือกันเนาะพ่อเนาะ
ครับลูกตัวแม่
อันนี้เอานอนเราครูบ่าวน้อย นอนแล้วนอนว่า7,000เนาะตัวนี้เนาะ
ครับตัวนี้ว่าไป7,000ครับ
ว่า7,000เนี่ยลูกเนี่ยขาวๆเนี่ย ว่าแม่นตัวแม่ เป็นผู้บ่าวน้อย
โอ้
งูอยู่เนาะเอาเราเคียกฟันขาเราเอาลูกหลานลูกเอาคุณพ่อบอกเบอร์นะครับคุณพ่อ
061 5531485ครับ
061 5531 485คุณพ่อยังครับผม
ห้อยเดชโคกกระไซครับ
ครับคุณพ่อเดียดเนาะครับผมขอบคุณครับคุณพ่อครับขอได้ขายครับผม
ครับผม
โอ้ ว่าหลายมานี่เนาะมาควายเขาหลายมือนี่เต็มเลย
ครับออนไลน์
ขายได้ดีอยู่บ่พ่อมือเนี่ย
ครับครับ
ก็มี
คนกำลังเข้าแล้วครับ
เห็นซื้อขายกันอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
กำลังมากำลังกันอยู่
กำลังจะเข้าอยู่
มันจะเศร้าอยู่
ตลาดนี้มันสวยๆเนี่ยมันต้องแดดส่องตาพุ่น
เนาะ
ครับ
ไทยบ้านออกมาเบิ่งเนาะเป็นตลาดไทยบ้านเนาะมาหาซื้อหาเลี้ยงกัน
บ้านคนบ้าน
ครับ
มันกำลังไปจังหันอยู่เดี๋ยวนี้
<laughs> ครับครับ เอาถ่ายไปเรื่อยๆครับมีอยากกินอยู่ดอก
เนี่ยจังหันมาก่อน
ครับ ครับมาอยู่กับนายห้อยพี่นายห้อยพี่นายห้อยอย่างครับผม
ในห้อยสงวนจ้า
นายห้อยสังวนเนาะพี่ได้มาแม่ลูกโคมนึงเตี่ย
จ้าสองโคมค่ะ
มาโคมเดียวเตี่ย คุณโคมนึงอ๋อเอาโคมนี้ก่อนเนาะโคมนี่เปิดเท่าไหร่เนี่ยราคาเปิดก่อน
เปิด22,000
22,000
จ้า
เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่เนาะ ครับลูกแม่เขาก็ทับเราเตี่ย
รับแล้ว2 เดือนจ้า
ทับได้2 เดือนเนาะครับ
ลูกแรก
ทับตัวทับอย่างเนื้อแม่เขาอะ
ทับใบ
ทับใบพร้อมมีใบพร้อมเตี่ยมีใบมีหลอดพร้อมเนาะ
มีใบพร้อม จ้า
ตัวพุ่นก็ เป็นลูกเขาเนาะ
อันนั้น
22,000ดิเหรอ เบิ้งลูกเขาครับเบิ้งลูกเขาเนี่ย ลูกตัวแม่พี่น้องลูกก็แย่เติบแล้วล่ะครับ เป็นง้อสีแบบ เป็นสีแบบ ออกครีมๆนะแม่เนาะคุณแม่บอกเบอร์นะเอา
ฮะ
บอกเบอร์นะหากมีคนอยากได้น้ำ
089
089
848
848
2247
2247เนาะ
จ้า
คุณแม่ คุณห้อยสังหวันเดีย
จ้า
ครับห้อยสังหวันเนาะคุณแม่ครับขอบคุณครับฝากช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นะคุณแม่เด้อ
ค่ะ จ้า
ครับผมเดี๋ยวไปตัวพุ่นเด้ตัวพุ่นลูกแดงเดีย
คุณถามเพิ่นเบิ่งเพิ่นเท่าไหร่ คุณผู้เสียรายจ้าจ้าแฟนน่ะ
มานำกันบ่ อ๋อเจ้าของเพื่อน
สองหาปลาเศร้าคู่นั่นน่ะคู่นี้ก็สองหา
พ่อสวัสดีครับผม ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับเนี่ยแม่ลูกเนี่ย
เปิดไว้25,000ครับ
25,000เนาะแม่ลูกลูกตัวแม่
ครับ ลูกตัวผู้ลูกตัวผู้
โอ้ลูกตัวผู้ตัวเนี่ยอ๋อครับอันนี้ลูกตัวแม่
ครับ เปิดไว้25,000 ต่อได้
อาเจ้าเดียวกันกับทุนเนาะ
ครับ
คุณบอกโทรศัพท์ไปแล้ว
อันนั้นก็ห้องไว้25,000ให้กันต่อได้แม่มีท้อง2 เดือน
เอาตีครับ เพิ่นแม่เนาะเพิ่นห้องไว้เนาะครับผมเอา
ครับ
ครับคุณพ่อขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ครับผมลูกแม่กับใหญ่เนาะนี่เนาะสูงดีเนาะ
ครับ ครับต่อ
25,000เนาะ
ครับต่อได้ต่อได้ครับเบิ่งกินหญ้ากินหญ้าดีคักหลายครับ
ตัวได้เป็นราคาห้องว่าเบิ่งกินหญ้าเบิ่งแล้วครับว่าเป็นรถตัดหญ้าเนาะปวดอยู่
<laughs>
ว่าเป็นรถตัดหญ้าเบิ่ง
ครับ
กินเบิดทุกอย่างบ่เรียกครับเนี่ย ลูกเพิ่นกินนมเนาะพ่อเนาะสูงแม่
ครับกินเยอะกินเยอะครับ
เขาก็สูงเติบด้วยเนาะ
ครับ
สูง โอ้ย
ร้อยกว่าอยู่นะ120 130ได้อยู่บ่ประมาณนี้บ่
โอ้ โอ้ครับครับประมาณพุ่นละท่วมพุ่นละ 3 กว่าพุ่นละครับ
ประมาณนี้ละประมาณนี้ละเออสามกว่าอยู่ดอก
เนี่ยเบิ่งเด้เนี่ยเบิ่งสูงเติบอยู่เนี่ยครับผม
ครับ อันนี้ในเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้ก็เฮ็ดประคองไปด้วย
ครับเอาพอได้ขายพอได้ไปเนาะ
ครับ พอได้ไปได้มา
ครับครับเอาคุณพ่อครับขอให้ได้ขายครับผม
ครับครับ ครับผมครับขอบคุณครับครับครับ
เบิ่งเรากินยาเบิ่งเด้อเอาป่ะ แม่ตาแซ่บด้วยพุ่นน่ะ เขาเป็นเราแยกลูกนี่แป๊บเดียวจะได้เนี่ยอ้วนเนี่ย กับนายห้อยสวัสดีครับผม
จ้า
นายห้อยอย่างเนาะครับผม
ไล่จ้ะ
นายห้อยไรเนาะ ได้อย่างม้ามือเนี่ยแม่ลูกเดีย
แม่ลูก
แม่ลูกลูกตัว
ลูกปูปูน้อย
ลูกตัวผู้ แม่ลูกลูกตัวผู้เนาะนายห้อยเนาะ น้อยๆตัวเนี่ย
น้อยอยู่
แม่ขอให้บ่เนี่ยเหรอ
บ่แต่ว่าลูกแล่นน้ำหมาหน่อยและอันนั่นไว้ หมาหน่อยมารอ <laughs> นี่
โอ้เปิดตัวใดก็เอา
18,500
18,500เอาในห้อยบอกเบอร์ไหนเอา
065
065
2921
2921
336
336ห้อยไรเนาะ
จ้ะอยู่บัวใหญ่นี่ละอยู่บัวใหญ่จ้ะ
ห้อยไรบ้านอยู่ไหนครับเนี่ย โอ้มาจากบัวใหญ่เนาะเอาครับอยากได้โทรหาเรานะครับเด้อผู้ใดอยู่บ้านแถวนั้นก็ โทรหาเราได้ครับหมื่น เท่าไรก็
18,500
18,500เนาะห้อยไรเนาะห้อยไรฝากช่องผมในเด้อพอเพียงเลี้ยงตัวได้ครับผม
จ้า
คือเบิ้งอยู่เนาะ
จ้า
ครับผมเอา18,500เนาะลูกตัวผู้
จ้ะ
ลูกได้กี่เดือนแล้วเฮ้ยเนี่ย ถึงเดือนยังเหนียว
ประมาณนั้นแหละ
เนาะ เนี่ยเป็นลูกแรกเนี่ย
กี่เดือนนี่แหละ ลูกสอง
ลูกตัวที่สองเนาะแม่เขาก็สูงประมาณ125ได้อยู่เนี่ยครับ ห่างดี 18,500ครับอันนี้ก็มาอยู่กับของอีกคุณพ่อจอยครับผมเราเปิดไว้ 24,500ตัวนี้ครับเป็นงัวแม่สาวครับพี่น้อง เนื้อหนังดีถึงพี่น้องว่ะหนังหนา เนื้อหนังดีงัวแม่สาว 24,500พี่น้องเราห้องไว้ ครับนี่มาเบิ้งของห้อยแหล่ครับตัวนี้ ลงห้องไว้19,000ครับก็ท้ายไปแล้วล่ะครับแต่หันเบิ้งเอาลงรถบัตรนี้ครับเบิ้งชัดๆพี่น้อง ของห้อยแหล่นะครับเด้อเนี่ยครับอยู่ชัดๆลงข้างล่าง ท้อง3 เดือนเนาะห้อยแหล่เนาะห้อยแหล่ท้อง3 เดือนเดียว ครับเนี่ย ห้องไว้19,000ครับพี่น้องเนี่ยลงมาเรียบร้อยแล้วครับท้ายชัดๆสูงกับประมาณ130มีแล้วล่ะครับพี่น้อง ของห้อยแหล่ครับ ครับพี่น้องวันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งก่อนพี่น้องเด้อ ควายเขาหลายพี่น้อง ว่า ถ่ายบรรยากาศ ตลาดนัดบ้านหนองขามครับตอนเช้า เช้าวัน จันทร์ที่ 29 กรกฎาคม 2567เด้อพี่น้อง ควายเขาหลายพี่น้องมื้อนี้ ก็ซื้อขายกันดีอยู่พี่น้องเด้อซื้อขายกันดีอยู่ ครับ ส่วนสำหรับราคาก็ตามตัวครับตัวงามก็ราคาสูง ตัว พอเบิ้งพอนั่นก็ตามราคาตามความงามตามเนื้อผ้าพี่น้องเด้อ
แม่ก็ตัวแม่ลูกก็ตัวแม่อีกเนาะ
แมนเอาคุณพ่อสวัสดีครับผม คุณพ่อได้งัวแม่ลูกวันพ่อเนาะ ราคามาตรฐานราคาชาวบ้านเนาะ
18,500ครับ
เนี่ย18,000หน่อยราคาร่องเนาะ นี่เป็นแม่ลูกแรกที่พ่อ ลูกแรกลูกตัวแม่เตี้ย โอ้แม่ก็สูงร้อยเท่าไหร่นี่พ่อ130เกือบ140เนาะ โอ้งามงามเดี๋ยวเบิ่งกันเด้อ นี่ครับแม่ก็ถีบหูบดเด้อครับพี่น้องเด้อ แม่ลูกก็บดเนี่ยครับ ลูกก็ใหญ่เติบแล้วลูกก็สูงร้อย โอ้ย101กับเมตรหนึ่งแล้วครับเมตร10ได้แล้วนะครับลูกเขาเนี่ย เราห้องไว้18,000กับ500พี่น้อง หางก็ดีเพศดำพร้อม เราติดแต่น้ำเลี้ยงซื้อๆตัวเนี่ยครับน้ำเลี้ยงเราบ่ถึงเอาคุณพ่อบอกเผื่อผมนะให้คุณอยากให้ได้น้ำ
โอ้ยเบอร์ยังผู้เสียงยังบ่ผมเรื่องโทรศัพท์
โอ้
ผู้เสียงยังนั่น
ครับ
โทรศัพท์ 0872394557 ครับ
คุณพ่อห้อยอย่างครับ
ห้อยมาดครับผม
ห้อยมาดเนาะ
ห้อยมาดคอนสวรรค์ครับ
ห้อยมาดคอนสวรรค์ครับเราเปิดไว้แล้ว18กับ500ครับ ครับวันนี้ก็ ขอจบคลิปช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้กับตลาดนัดบ้านหนองขามไว้ตำนี้ได้พี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้น้ำครับวันนี้สวัสดีครับ